To me, 'cause I'll always be waiting. You are my cinema. I can watch you forever. Action, thriller. I can watch you forever.
เอ๊ะสวัสดีเอ้ย สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะ ZEROHEARTCASTER และ THAILAND Caster ครับผม ก็วันนี้ไม่ได้มาเล่นตาม chapter นะครับผม วันนี้เรามา หาเงินเพิ่มครับ แน่นอนครับผม มาเฟียต้องมีตังค์ตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม MAFIA 2ครับผม ก็เหมือนเดิม โอเค ไม่ได้มีอะไรครับ วันนี้เราจะมาปล้นกัน ใช่ วันนี้ผมจะมาพามาปล้นกันนะครับผม รู้สึกว่าผมจะ เจออะไรที่มันน่าสนใจนะผม เนื่องจากว่าผมกลับไปเล่นใหม่ ใช่ ผมกลับไปเล่นใหม่ครับผม กลับไปเล่นใหม่อะไรอะเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น คืออันนี้ก็ save ไว้ถูกไหมเข้าใจป่ะ ก็ save ไว้ใช่ไหมแล้วก็โอเคทิ้งค้างไว้แล้วกัน มันยากอะอยากลองเล่นอะไรที่มันง่ายๆดูใช่ไหม เราก็ลองไปดูหาดูใน save ก็คือเอาง่ายๆครับ ผมเล่นได้ <laughs> พูดเงี้ยผมเล่นได้ ฉันเล่นได้นะนาย โอ้โหวันนี้ว่าฉันเล่นได้นะ <laughs> ฉันกลับไปเล่น easy นะจ๊ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมก็กลับมาเล่น normal ครับ ก็ไม่ได้มีอะไร แต่ก็ คือให้วันนี้ให้เขารู้ว่าเรามาปล้นกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามดอก เดี๋ยวชิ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 วเก็บดิ เก็บ เก็บแล้วก็เดินออกไปครับ ก็คือจะ <coughs> ขอโทษครับ ก็คือจะไม่ค่อยมีใครรู้หรอกครับผมว่าเราทำอะไร นะครับ เรามาปล้นร้านปืนอย่างเงี้ย เขาก็ไม่รู้หรอกว่า เรามาปล้นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างตำรวจลงไปดูแล้ว คือถามว่าระบบดีไหมดีมากครับผม คือตำรวจเป็นตำรวจแบบแนวแบบอเมริกันจริงๆ เป็นตำรวจนิวยอร์กจริงๆครับผมคือ เป็นคู่ฮะมาเป็นคู่หูครับผมคู่หูตำรวจ ก็คือสมัยนั้นเนี่ยจะไม่มีกล้องวงจรปิด พวกคุณเข้าใจไหมเหตุเกิดก่ออาชญากรรมนะครับผมก็จะมีเยอะนะครับ ก็มีการปล้นรถบ้างอะไรเงี้ยถ้าเป็นแนวแบบอเมริกันหรือนิวยอร์กนี่ก็คือว่าจะปล้นรถแล้วก็เอาไปส่งนึกออกไหมเอาไปส่งไอ้แบบนี้มีบ่อยมากเอาไปส่ง คือเอาไปส่งอ่ะตอนนี้เราจะเข้าไปปล้นที่ปั๊มน้ำมันนะครับ เฮ้ยมึงอะ คนเลยอุ้ยสับสู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรออุ้ยมันเป็นมวยเป็นมวยอุ้ยเป็นมวย แลกหมัดเหรอสัตว์แลกหมัดเหรอ แลกหมัดเหรอแลกหมัดเหรอ จะแลกหมัดกับกูเหรอฮะ ฮะ ฮะต่อยแม่งกิ้งเลยต่อยกิ้งเลยลุกขึ้นมา ลุกไม่ลุกไม่ลุกเตะแม่งเลยตายครับ <laughs> ไปแล้วกู เฮ้ยลุงส่งตังมา เอาตังมาอุ้ยอุ้ยลุงแม่งเป็นมวยลุงแม่งเป็นมวย เป็นมวยเป็นมวยศาสตร์เป็นมวยศาสตร์ เตะแม่งหงายเลยดีไหมเนี่ยฮะ กูไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้น เฮ้ยเฮ้ยโอ้ลุงแม่งเก่งว่ะ ลุงแม่งอึดลุงแม่งอึดลุงแม่งอึด ลุงแม่งอึดโอเคเตะแล้วก็เพ่นครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะจับกู จะจับกูข้อหาอะไรสัตว์ ตำรวจอย่า กูทำอะไรผิดโอ้ยเฮ้ยเห็นกูเตะคนแค่นี้ กูเตะให้ดู เฮ้ยโอ้ตำรวจหาเจอว่ะ ยังครับยังตำรวจยังไม่เจอเราครับ เราจะลอยนวลก่อน เหมือนตำรวจเซนดีครับ เซนดีแต่ไม่ดีเท่านี้ฮะ <laughs> วิ่งวน เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปอัปเกรดไอ้นี่กันดีกว่า คือหลายๆคนเล่นเกม MAFIA 2เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเล่นไม่คงเล่นคงเคยเล่นแล้วล่ะเกมนี้เพราะว่า เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเก่าแต่ว่า ไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นเท่าไหร่เพราะว่ายังไงติด GTA มากกว่า GTA รู้สึกว่าจะได้ไอ้นี่มากกว่าได้อารมณ์มากกว่านะครับ ไม่ต้องถามนะว่าอารมณ์อะไรอารมณ์ในการเล่นนะฮะ โอเค ทีนี้เรามาซื้อกุญแจกัน
What's your pleasure?
เยสแม่งขาย Molotov โอ้แม่งมี magnum ด้วย อ่ะสักหน่อยอะแมกนัม
Use it in good health. That should work for you.
ซื้อ รีบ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 บอก มีอีกว่ามีอีกว่า
Ecco qua.
มีป่ะผมมีแค่นี้โอ
The best tools in the city.
เค ก็คือร้านนี้ขายปืนอาวุธหนักเหมือนกันนะครับ ห้ามใช้อาวุธจริงๆด้วย
Anything else
แหมโชว์โหดจังหน่อยจะปล้นแม่งร้านสะเดาะกรร้านนี้ผิดกฎหมายไม่พอยัง จะไปปล้นแม่งอีก ปืนนี้ยาว
นะครับ
โอเคทีนี้เราจะมาปล้นกัน เรามีอุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปปล้นกันดีกว่า นี่นะครับปั๊มน้ำมันนะปั๊มน้ำมันอันแสนสุขนะครับ ปั๊มน้ำมันแสนสุขของเรานะครับ เราจะไปปล้น แช็คเกอร์ ปั๊มน้ำมันชื่อ เราจะเข้าตรงนี้ เข้าไป แล้วก็ ผลักเลยครับ แล้วก็ปล้นครับหยิบเงินออกมาอย่างเงี้ยฮะเราวิ่งออกไปเลยฮะ ง่ายอะ โคตรง่ายอ่ะ <laughs> โคตรง่ายอ่ะง่ายจริงๆอ่ะ เฟี้ยวอ่ะ <laughs> อย่างเฟี้ยวอ่ะ <laughs> ทีนี้เราจะเข้าไปปล้นที่ร้านไหนวะ พวกร้านพวกนี้ไม่น่าปล้นได้ครับผมพวกเฟดดี้บาร์อะไรพวกนี้แต่พวกร้านดินเนอร์หรือจะเป็นร้านแบบแต่งตัวเงี้ยเนี่ย clothing store เงี้ยเราปล้นได้ครับ ก็คือหลักการง่ายๆครับผม แต่ตอนนี้เราต้องมีรถก่อนเพราะว่าการไม่สะดวกต่อการเดินทางนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเราต้องไปเดินทางนะครับ เขาบอกว่า smash window เลย เพ้งแล้วก็แต่คนจะมองครับ เนี่ยคนจะมองเงี้ยมองไหมวะ คือถ้าเราไปสะเดาะ ก่อนดีๆอ่ะสะเดาะก่อนถ้าเราไปสะเดาะรถดีๆเดี๋ยวดูว่าตำรวจจะ เลี้ยวไหม ดูเหมือนกับว่าช่วงนี้ยังไม่มีการแจ้งความครับ มันมีการแจ้งความด้วยนะไอ้พวก AI พวกเนี้ย ร้ายกาจมากครับมันจะมีการแจ้งความอยู่ ตำรวจจะลงมาหาเลยครับ AI พวกนี้แสบครับ แสบแต่พวกนี้ ไม่ได้เลยแบบไปยุ่งกับมันไม่ได้ครับยุ่งกับแม่งแม่งจัดเต็ม ตำรวจพวกนี้ก็ ไอ้นี่เหลือเกิน รายละเอียดเหลือเกิน เกมนี้มีค่อนข้างกระตุกครับผม นี่แต่ว่านี่ปรับภาพแบบไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าคอมไม่ตอนนี้คอมสเปค ยังเน่าอยู่นะครับไอคอมที่มันดีๆแรงๆก็ไม่อยู่ซะแล้วนะครับ น้ำแตกครับ เนี่ยหลักการปล้นง่ายๆเราต้องดูก่อนครับเราต้องสอบหาก่อนว่ามีตำรวจไหม แล้วเราต้องเลือกดีๆครับผมถ้าเป็นร้านแบบแนวเงี้ยนะกลางแจ้งเงี้ย แต่ผมเล็งรถคันนั้นไว้แล้ว โอเคครับรู้สึกว่าจะมีตำรวจเดินนะครับ เราก็เข้าไปอย่างนี้ครับ
Hey, pal, do you mind?
เราก็ผลักมันครับ เราก็เก็บตังค์ครับพอเก็บตังค์แล้วเราก็เดินออกไปครับ เราพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะเดินออกไปครับ แล้วเราก็วิ่งครับผมอุ้ยมันยิงมันยิง มันยิงมันยิงไอ้เหี้ยอย่าจับกูมันยิง มันยิงกู ไอ้พวกนั้นพวกคนดีมากครับ ไม่ช่วยอะ ตอนนี้เรากลายเป็นพวกคนเลวแล้วครับ <laughs> โคตรเลวอ่ะเหี้ยมาปล้นผลักผู้หญิงเอาเงินในสัตว์เอ้ย ตอนนี้วิ่งครับ วิ่ง วิ่งวิ่งโป๊แตกเดียวครับ ห้ามไปที่ที่มันลับตาขนาดนั้นครับตำรวจอยู่ฮะ ต้องไปที่ที่คนไม่ค่อยเดินนะครับ อาทิเช่นอย่างเงี้ยเนี่ยที่แบบเนี้ย นี่แหละจุดหนีเราสบายสบายครับเนี่ยเราปีน ว้าบตำรวจไม่รู้แหละ เนี่ยผมเชื่อเลยเนี่ยผมยืนตรงเนี้ยจนกว่าตำรวจไม่มาถึงเลย เนี่ยเห็นไหมรอดแล้วก็ปีนไปใหม่ครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีเดียม ตำรวจจะจำรูปพรรณสันฐานได้หรือเปล่า ว่าตำรวจบางคนเนี่ยอย่างเงี้ยแม่งออกมาจากรถแล้วแม่งออกมาเลยนะ เขาเดินชนก็ไม่เกิดอะไรขึ้นครับเห็นนะ ตำรวจก็ไม่ทำอะไรเราครับ ก็ที่ออกมาไม่ใช่อะไรหรอกครับผมมาโชว์ว่าเออนี่นะฉันมาปล้นร้านเป็นนะเฮ้ย ไม่ได้ว่ะแม่งมี การสอบปากคำกันอยู่นี่หว่า ใช่เลยใช่เลยตำรวจแม่งสอบปากคำอยู่ครับ อันตรายอันตรายเห็นไหมผมบอกแล้วว่า AI ฟ้องครับ ถ้าเราเดินเข้าไปนะ ถ้าเราเดินเข้าไปนะเราจะโดนเลยจริงนี่พูดจริงเลย มันจะแบบชี้เลยเอ้ยไอ้นี่ค่ะโอ้เว้งเรียบร้อยครับเดี๋ยวมา เรา ปลดล็อกดีกว่า รถคันนี้แรงครับผมโอเควันนี้เราจะเอารถคันนี้กลับบ้านแล้วก็ปิดคลิปเนาะ10 นาที10 นาทีวันนี้ชิวๆ วันนี้ผมชิวๆครับ รถคันนี้นี่ถามว่าทำไมผมถึงใช้รถคันนี้เนื่องจากว่ารถคันนี้มันแรงครับ มันแรงอ่ะผมวิ่งอย่างแรงอ่ะ โคตรแรงเลยแบบว่าโคตรแรงอ่ะครับ ไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยหลบไปหลบไป ไม่ได้ครับรถดีๆแรงๆแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วร้านเสื้อผ้าจะได้ตังค์ที่เยอะนะครับก็คือ มันไม่เสียอะไรมากนะ ร้านเสื้อผ้านี่จะได้ตังค์เยอะเพราะว่ายังไงคนก็ซื้อเสื้อ นึกออกว่าคนยังไงคนมันก็ซื้อเสื้อครับ เนี่ยเจอร้านเสื้ออีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหหาเรื่องอยากมีเหลืองอยากมีเหลือง แขว บีบแต่อะไรกูอีก เนี่ยยิ่งพื้นที่อย่างนี้นะสบายกูเลย ดูนะครับคนไม่เยอะคนไม่เยอะเนี่ยถีบเข้าไปเลี้ยวเลี้ยวแล้วก็
No. Oh,
ผลัก
what are you, some kind of pervert?
ผลักแล้วก็ เก็บตังค์แล้วก็วิ่งออกมา เดินออกมาชิวๆครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วก็วิ่งขึ้นรถไปครับ พอวิ่งขึ้นรถไปเสร็จปุ๊บเนี่ยขึ้นรถชิวๆเปิดเพลงฟังแล้วก็วิ่งไปเลยครับ ลาก่อน see you later เนี่ยครับนี่คือการปล้นนะครับ ตำรวจไม่รู้อ๋อเนี่ยครับเนี่ยตำรวจขับผ่านไปเลยตำรวจไม่รู้เรื่องครับ ใครจะไปรู้เรื่อง ไม่มีหรอกครับ เนี่ยได้ตังค์โตเอ้ยได้ตังค์ซ่อมไปนี่แหละ
See ya.
สักทีสักทีเร็วๆขับรถเข้ามาเร็วๆ นี่ ทีนี้เรามาดูโอ้โห
What can I do you for, pal?
เรามาดู option การแต่งรถกันครับ อันนี้คืออะไร อ๋อนี่คืออัปเกรดครับ นี่ เปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีรถ
Pick a color, any color.
<coughs> อยากได้สีเขียวอะ Zero Hard ต้องสีเขียว Yellow Magenta Stone Gray Cloud Gray Cloud Gray Ice White นะครับสีเย็นสีน้ำแข็งอะไรพวกนี้ Scott Dark Charles โอเคผมเอาดำๆดีกว่าเนาะ <coughs> ไม่เอา dark เอาเนี้ย อันนี้เป็นสีในครับ ทะเบียนไม่เปลี่ยนมั้ง
Hey, you looking for a new set of wheels?
โอเคครับ ทีนี้เรามาดูล้อครับ
Take your pick, pal.
ล้อก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็เราชอบแบบนี้เนาะ ผมชอบอะไรมันเรียวๆเงินๆสวยๆ โอเคเปลี่ยนป้ายทะเบียนป้ายทะเบียน
For you, no problem.
แน่นอนครับมันต้องเป็น TGC นี่ TG C TGC Z เฮ้ย TGC แล้วต้อง Z ครับ ZH เพื่อบ่งบอกความเป็นรถของเรานะครับ ว่าเป็นรถ Zero Hard นะ อย่านะอย่ามาป้วนเปี้ยนนะ ป้วนเปี้ยนมึงหนาวนะนี่ครับ ZHC ครับโอเค <coughs> เฮ้ย ไอยังเลย
You want a new plate? You got it.
ครับเราก็รีบออกไปเลย
Bring it by any
นี่อัปเกรดรถมาครับรถเราจะแรงกว่ารถปกติเลยครับทีเนี้ย ถึงจะเป็นรถรุ่นนี้ก็จริงนะครับผมถึงจะเป็นรถของตำรวจก็จริงนะแต่แรงสู้ของเราไม่ได้ครับ เพราะเราอัปเกรดมาแล้วนะครับรถเราแรงครับ บืนๆเลยอ่ะแบบโฆษณา เหมือนโฆษณากรีทู PT เลยบืนๆเลยฮะ แน่แน่โห มาเป็นไงเป็นไงดอกขับรถใหม่ รถไปนี่ไปเหลือง <laughs> มา take home ครับกลับบ้าน เย็ดแค่วันนี้ศัพท์ภาษาอังกฤษ โคตรแดะเลย คือแบบเอาง่ายๆรู้เลยว่าเร็วครับ ก็ตำรวจในนี้นะครับผมตำรวจที่อยู่ในนี้คือมันจะจับก็ต่อเมื่อเราขับรถชน ขับรถชนนะ ขับรถชนขับรถประมาทขับรถชนนี่คือชนทุกอย่างครับ แล้วก็แล้วแต่ความหนักชนคนก็จะจับเลยแต่ถ้าชนแบบชนรถอะไรก็จะเสียค่าปรับนะครับส่วนขับรถไวเกิน จะมีเหมือนกันนะขับรถไวอ่ะขับรถไวเกินเหตุก็จะจับเหมือนกันนะครับ นี่ เรามาดูกันครับผมว่ารถเรามีกี่คันแล้ว โอ้โห โอ้โห โอเคเราเหลือคันนี้ไว้แล้วกัน โอเคก่อนจะจากไป15 นาทีสักหน่อยสักหน่อย จะต้องมีคน อยากได้แบบพวกคนที่มันหยุดนี่ไง เจอพอดีเลยกูอยากลองปืนใหม่อ่ะ ได้ป่ะ แอบเปลี่ยนกันแอบเปลี่ยนกัน ชัก อยากลองลูกซองไม่เคยยิงเลยว่ะ โอ้ยไม่ตายอ่ะเย็ดแค่ ปืนดีอะปืนดีมึงเอาไปเก็บไว้ไหนวะ โอเคครับวีโต้ก็ได้สังหารคนมาแล้วนะครับผมวันนี้ ก็เดี๋ยวผมโชว์ระบบอีกระบบหนึ่ง เป็นระบบที่ถือว่าเป็นระบบที่ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเราตำรวจไปก่อน นี่ครับ ผักครับ ผักครับล่อมาไอ้แก มาไอ้แกต่อยกู ต่อยกูดิ กูให้มึงต่อยเลยอ๋อซาท้าเอ้ย เอาแกไม่สู้เหรอเฮ้ยแน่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 ไม่แก่ปืนไวไอ้สัตว์ตามไม่ทันอ่ะแน่ โถโถโถไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้แก่อย่าทำกู ตำรวจไอ้แก่จะทำกู ไอ้ลวดไอ้ลวดอยู่ไหน มาดิโถไอ้แก่ไอ้แก่มึงกล้าเปล่า เว้ย เว้ยแก่มึงกล้าเปล่า โถแก่ไม่กล้าครับ เราทำอะไรแก่ไม่ได้ด้วยตอนนี้ โอเคนี่เดี๋ยวเราไปล่อใหม่ เดี๋ยวล่อมาใหม่ครับ เราจะโดนข้อหา ทะเลาะวิวาทนะครับ นี่อ่ะพอดีเลยเฮ้ย ไอ้ทหาร อุ้ยทหารอย่าทำร้ายประชาชนโอ้ย ตำรวจตำรวจตำรวจจับอะไรโอ้ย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  โอ้ยอย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำกู กูไม่มีทางสู้โอ้ยอย่าทำกู ตำรวจไปเลยอย่าทำกู อย่าทำกูอย่าทำกูอย่าทำกู อย่าทำกูสิบอกว่าอย่าทำกู โดนโดนโดนกูไปเลยเอ้ยอย่าตามกู นั่นครับ ใช่เนี่ยตำรวจจับแม่งเลย
I don't want any more trouble on my beat. You understand?
รู้เปล่ารู้เปล่ารู้เปล่า โดนเลย
What's going on? Think about. Settle your problems somewhere else.
ตักเตือนตัก เตือนครับตักเตือน เขาทำมึงมึงก็อย่าทำเขารู้เปล่า โขยหลวดโขยหลวดวิ่งนะกู ตำรวจไม่รู้ครับ เราโดนประกาศจับแล้ว โอเคครับ ทีนี้เราต้องมาเพ่นตำรวจกันก่อน วิธีเพ่นตำรวจก็มีง่ายๆครับเพียงคุณมีตังค์มากกว่า500หรือว่าในตอนนี้เราไม่มีตังค์500ใช่ไหม ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเราต้องวิ่งมานี่นะครับ Clothing Store Shop นะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาที่นี่ แบบลัดๆนะครับ เราจะลองคุยโทรศัพท์กันก่อน เฮ้ยตำรวจ ย่องครับย่อง ไม่ได้เลยเราลองคุยโทรศัพท์กันก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะใช้ประมาณ500เหรียญซึ่งเราไม่มีถึง500เหรียญนะครับ นั่นไงจริงด้วย ไม่มีตังค์ครับ เสียวเลยตำรวจเจอตำรวจนี่แบบ ซีดมันซีดมันซีด มันซีดเลย หวยสัตว์เดี๋ยวมึงเห็นเดี๋ยวมีคนเห็นเดี๋ยวมีคนเห็นเดี๋ยวมีคนเห็น เดี๋ยวมีคนเห็นว่าเดี๋ยวมีคนเห็นว่ากูจะ ปล้นรถเดี๋ยวมีคนเห็นว่ากูจะปล้นรถ เดี๋ยวมีคนเห็นว่ากูปล้นรถไม่ได้ไม่ได้ เราจะปล้นรถครับ เดี๋ยวมีคนเห็นนะไม่ได้เราจะไม่ยอมให้คนมัน เพ่นพ่านไม่ได้ครับ <coughs> ต่อสายตรงครับผม ขออนุญาตปิดวิทยุก่อนดีกว่า คุยขับรถไงวะเนี่ยกู เฮียขับรถกากยิ่งหาย เฮ้ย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 ตรงไหนวะเนี่ยโอ้ งานงอกเลย รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วกูรู้แล้ว งั้นลูกกูหลบหนีละ กูลงไปร้านเสื้อโค้ทให้ได้ เพราะถ้าเราโดนจับนี่ข้อหาใหญ่ครับ ข้อหาไม่ใหญ่ธรรมดาข้อหาโคตรใหญ่ครับ แกไว้ตำรวจ แกกูลงมาให้มึงจับก็ได้ วิ่งวิ่งไปมันลือโลกวิ่ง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  วิ่งไป อย่าตามมา อย่าตามมาโอ้เพิ่งปล้นไปเลยร้านนี้รู้สึกสัมผัสได้
Ah, you fucking a bum.
อ้าวตำรวจเข้ามาในซอยนี้จริงด้วย
Hey, put that gun away.
สัตว์เอ้ย
Hey, you can't be waving that around. No, no, come on, have a heart.
ตอนนี้ตำรวจจะไม่รู้ครับ เย็ดแค่แม่งกูแม่งโคตร อาชญากรรมอ่ะ เฮ้ยร้านไหนวะเนี่ยร้านนี้ดิ เปิด เฮ้ยเจ๊
If you like what you see, let me know.
วันนี้กูมาเป็นลูกค้าเว้ยใส่เสื้อโค้ทใส่เสื้อ โค้ท
Will that be all?
นี่เราวันนี้เราไปเป็นโจดีกว่าเย็ดแค่ <coughs> อย่างหล่อครับ เปลี่ยนแล้วหล่อเปลี่ยนแล้วหล่อเดี๋ยวรอตำรวจไปก่อน
Oh, what are you, some kind of pervert?
เฮ้ย เดี๋ยวตำรวจจับได้หนีหนี <laughs> โอ้โหทำไมเห็นไวมากเลยอ่ะ เฮ้ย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  มันยังตามเจออยู่นี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ไปไม่ได้ต้องไปทางนี้เท่านั้นเท่านั้น หลบหนีหลบหนีเฮ้ยนี่มันจำเท่าที่จำได้แถวบ้านเราไม่ใช่หรอวะ เออใช่เดี๋ยวไม่พ้นไม่พ้นไม่พ้น ไม่พ้นไม่พ้นมันเจอ เฮ้ยว่าแล้วไม่พ้น ต้องไปที่ที่มันลับตาแล้วตอนนี้ต้องห้ามให้ตำรวจเห็นเด็ดขาดเพราะว่า ถ้าตำรวจเห็นนี่มันจะยังไงอะ อย่างนั้นแหละ เฮ้ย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 มันไล่จับ โว้ย เสียชาติเกิดเป็นตำรวจหมด เนี่ยยืนตรงเนี้ยชิวๆเลยครับ เนี่ยชิวๆตำรวจตามไม่ทันมันทันนี่หว่าโหเฮ้ยมันวิ่งมา กูสาเตะท่าไว้ เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละป่าดงป่าดงเฮ้ยตำรวจมาว่ะ ชิบหายแล้วแม่งมีกำลังเสริมเราต้องหนีหนีสุดชีวิตสู้เขาซิโลฮาร์ด ซิโลฮาร์ดต้องหนี มึงปล้นเขาไอ้ม่วงนี้มึงห้ามรับผิดเด็ดขาดถ้าหากว่ามึงรับผิด มึงแกไม่มีปัญญาออกจากคุก ไว้ซิโรฮัทมันปีนไม่ได้หรอก ลุยเลยซิโรฮัท ไอสัตว์อย่าบอกนะว่า ไอเหี้ยมันปีนได้ ไปเลยซิโรฮัทใช่อย่างนั้นแหละซิโรฮัท ปีนไปเลยซิโรฮัท ใช่แล้วซิโรฮัทปีนไปหาเรื่องคนแก่อุ้ยอุ้ยข้างหลังมัน อย่าขึ้นมา ใช่เลยซิโรฮัท ซิโรฮัทใจเย็น นั่นแหละซิโรฮัทอย่างนั้นแหละ ใช่นายเกิดมาเพื่อวิ่งบนหลังคา ใช่แล้ว นายเกิดมาเป็นอย่างนั้น ใช่แล้วนี่ตอนนี้ตำรวจที่ไหนก็ไม่รู้ว่านายปีนหลังคาอยู่มันรู้แล้ว ลุยเลยซิโรฮัทลงไปข้างล่างนั่นแหละสู่ความวุ่นวายอันไกลโพ้นเลยซิโรฮัทนั่นแหละนายรอดพ้นแล้ว นั่นแหละซิโรฮัทปีนลงไปปีนลงไปเลย รอดแล้วครับ กาก กากากมากเสียเลยเกิดเป็นตำรวจเสีย เลยเสียชาติเกิดโอเคยังไงก็ขอจบคลิปไปก่อนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ ไม่มีใครชนะวิโต้ได้ในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ see you ครับ
หมดเวลาแล้วคนดี เก็บความทรงจำดีๆที่เราใกล้ชิดกันเรียนรู้ที่จะต้องเจ็บเรียนรู้ที่จะต้องกอดตัวเองที่ยิ้มรับความเป็นไป หมดเวลาแล้วคนดี ให้เธอเจอวันดีๆเมื่อไม่มีสองเราแม้ฉันยังคงต้องเจ็บแม้ฉันยังคงต้องกอดตัวเองที่ยิ้มรับความเป็นไป